ลูกหมูทำอะไรคะ ปลูกอะไรคะลูก onion ใช่ไหม
ต้นหอมภาษาไทยบอกมาภาษาไทย
อ่ะ กดลงไปอีกลูก
แม่จ๋า อันนี้มันตี
เออ ไม่เป็นไร กดลงไป กดลงไปลูก กดอีก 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 ไม่ต้องจับออก กดอีก กดอีก อย่าไปเช็ดเสื้อผ้า กดลงไปอีกลูก โอเค
โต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 
เออ กดลงไปอีกให้จมเลย เอาอีก เอาหัวต่อไป เอาหัวต่อไปค่ะ
พอโอเคแล้วลูก
เอาอันต่อไป หยิบเลย
เช็ดเพื่ออะไรคะเช็ดแค่ล่าง
ไอ้หรอ
อ่ะ
ไม่ใช่
นึกว่าเธอตำผมหนูไม่หาย
เอาอีก ลดอีกเยอะๆลูก ลดหมดขันเลย เร็วๆทำ
สองมือก็ได้
เออ โอเค
เก่งมากทำเนี้ยหนูนี่นี่
เออ ทำ เออ เอาอีกลูก เอาอีก
สลัดสลัดออกเออเก่งมาก
เอาทั่ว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  วันนี้หนูปลูกอะไรลูก
แวว น้ำกระเด็น
เออ น้ำกระเด็นใส่เจ้าของ
หนูก็ทำสลัดออกนอกตัวสิมันเข้าตัวไหมเนี่ยหนู
เนียน onion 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 หนูปลูก onion เหรอคะ ว้าว มันจะโตไหมคะ
อยากจะใจก็เลย
ปลูก onion กับคุณนายตื่นสายใช่ไหมคะ เออ
เขาด้วย
โอเค
แม่เขาว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวมันก็จะโตใช่ไหมลูก
เขาอยู่นี่มันโตเปล่า
โอเค เออ
มันโตมันจะว่าไม่โตก็จะไม่โต
อาบีบอกสิ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะโตไหม พูดสิ เออ มันโตเปล่านะ bye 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 ยัง ทางนี้ค่ะ this way
แม่แม่โตโตโต
ทำไม ไม่เป็นไร ช่างมัน